เดี๋ยวไปลงไหน
ไปเปิดแมปก่อน
เออเปิดแมปเปล่า
ไอ้กาโลดอน
ไปไม่กันโลดอนก็ดีเพราะว่ามันมีนี่ให้มีรถให้เราอยู่นะ มีหมัดมีรถมีปืนมีทุกอย่าง
ให้ชินโดนไปกันโลดอนต่อย
เออไปให้มาโดนต่อยอีกทีผมอยากเห็น
แล้วก็โดนซ้ำเราก็ยืนดู
<laughs> คำพูดดี
ทำอย่างเฮียเราก็ยืนดู
<laughs>
ไม่กินโค้กอ่ะ
เอากินได้อะไรพี่โค้ก
กินได้โล กูไม่ได้กดส้นตีนกูพูดจริงๆกันนะกินได้โลไอ้สัตว์
กินได้โล่ ที่ไหนวะเอ๊ะมันตีอยู่ตรงไหน ข้างล่างเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
เอ้า ที่มึงจบชีวิตมาแล้วเหรอเฮ้ยกูตกโอ้
นั่นไงดาวแล้ว
เชี่ย ไปใต้บ้านอีกคนนึงข้างๆกูเลย นี่ ไอ้จีนดูกูก่อน
เออ โคตรเยอะ
ไอเด็กใหม่เอ้ยเหี้ย เหี้ยนี่มัว
นิววี่
ไอ้ยี่นี่มัวเก็บกระสุน
โคตรเยอะ
งงเหรอ
อยู่ไอ้สัตว์โอ้มึงไอ้เย้ย ไอ้ยี่พิยุทธลงมากิน
ไม่มีกระสุนเลยเฮีย
มึงไม่บอกกูเล่ากูจะได้แบ่งให้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ย
กูมีแต่น้ำ
มึงไม่บอกกูมึงไม่มีปืนไม่มีกระสุนมึงก็บอกด
ปืนีมีอยู่แต่กระสุนไม่มีมีเป็นแม็กแม็กมันไง
เออแต่มึงก็บอกกูมีลูกซองไม่ใช่กูลูกซอง เอกตาพี่ยุทธลงมายิงคนที่นี่ลงมาเก็บกระสุนนี่แหละไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูยิงกระสอบตายอยู่ข้างบนเมื่อกี้เนี่ย
ตรงนี้เลยเรดไลน์เนี่ยตรงนี้บอสหน้ากาก
ตัวนี้เหรอเรดไลน์ มีรถอะไร
yes รถมะนาว
อุ้ยโอ้โห จี๊ดเลยจี๊ดเลย
เปรี้ยวจี๊ดเลย
ขับไปนี่จี๊ดเลย จะอีตัวเอง เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วสองตัวเลย
เฮ้ย เฮ้ยเชี่ย
ล่วงอื้อหือ
เฮ้ยระวังเอ้าชิต
เที่ยหมอด้วงของจริง
เฮ้ย
อ้าวแตก
เฮ้ยแต่กูแบบลงมายิงแบบหล่อๆเลยอะเชี่ยโคตรหล่อไอ้สัส
เฮ้ยกระสุนกูเกลี้ยงของจริง
เอาอะไรอะ
ก้าวก้าวผิดชีวิตเปลี่ยนนะเมื่อกี้
ไอ้ กระสุนอะไรวะ
ล่วงมาโคตรสูงอ่ะ
ปืนกระเช้าเหรอ เออ thank you
นี่ก็แค่มีปากพูดมึงก็พูดพอดีว่าไม่มีกระสุนนะโอเคนั่นแหละ
เฮ้ย ของกระสุนทั้งหมดที่มี
กินผลไม้มา
ไอ้ควายไม่ให้ไอ้เหี้ย เอาเลยพี่เอาเลยผมมีเฮ้ยพี่ ซิ่งไหม เอา
เท้า
จักหน่อยไหม นี่ใช่ไหมนี่มา
แป๊บเลย
มันไม่ได้โล่หรอกแต่มันทำให้มึงวิ่งแบบว่าซูเปอร์แซดอะ
ตีผิดอัน
อืมตายหมด
ว้าว
เฮ้ยใครวะ
ไอ้ที่มึงชนทุกอย่างเพื่อนไม่ไง
อ้าว
ขี้แตก
บอทตายต่อหน้า
เอาเหรอ
ชน
อ้าวแล้ว
นึกว่า
ไม่ได้ชนได้ทุกอย่าง
บอททั้งหมดก็จะรุมเรา
เฮ้ยรถนี่เก่งว่ะ
เราต้องแคร์อะไรวะ ในเมื่อเราจะไปยิงบอสมันนะพี่
บอสอยู่ไหนอะ
อยู่บนผมเห็นละ มึงเดินโลกแปลกๆว่ะ
พูดอยู่ตรงไหน
เฮ้ยนี่ มึงเหรอไอสัตว์ผมอยู่กับมันอยู่ใกล้มัน
โอ้ยพี่ยุทธจะระเบิดเต้นเหรอ
ใช่ใช่
ไอ้หมออยู่ไหนวะข้นเหรอ
อยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำไอ้เหี้ยเฮ้ย
ไอ้ไม่ไม่มีมุมไม่เหี้ย
โอ้ยชิต
ขึ้นยังไงอะ อ๋อเจอแล้ว
มันมีป้อมปืนนะพี่
ผมแม่งสร้างป้อมปืนด้วย แม่งสาป้อมปืนอีกแล้ว
ว้าชิต
ถึงแล้วครับ
อ๋อ
ไอ้ชิตอยู่นี่
ใกล้ตายแล้ว แตก
สูตรเดิมเลยชินขึ้นบ้านลอยฟ้าได้ผลอยู่
เอา
หันหน้าเข้าบ้านลอยฟ้าแล้วชนวาร์ปสูตรเดิมเลย
เออมันน่าจะแก้ ใหม่
แก้ใหม่เหรอ
แต่ก่อน
เฮ้ย
ไม่เมื่อก่อนมันหันออกเฮ้ยรถ
รถ นู่น
มันจะไปบ้านลอยฟ้า
เฮ้ยมันหนีมันหนีมันหนี
ไหนวาร์ปวะหาวาร์ปไม่เจอ
วาร์ปอยู่ไหนวะ
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงฟ้ามันยังไม่มาเอ้ยมันเป็นพวกเหรียญนี่
เพราะนี่ไงวาร์ปเจอแล้ววาร์ป
นี่ไงนี่ไง
แป๊บนึงหา
เราก็เหรียญเหมือนกัน
กู ตอนนี้อยากได้ที่ซ่อมรถอะ
อืม
เฮ้ย ได้อยู่ เอ้าเชี่ย
อืม
โอ้ยตัวขึ้นไปแล้วไปเลยไปเลยไปเลยไป
ไป ขึ้นขึ้นบันไดขึ้นบันไดเออ
เฮ้ยนี่แหละได้เวลาพี่
นี่แหละ
มึงอยู่ในวงไว้อยู่ในวงไว้
วิถี
เฮ้ย
ยินถอยหลัง
เออ ยิงบ้านเลยพี่ยิงบ้านเลยเดี๋ยวผมช่วยยิงวะ
ใกล้
เฮ้ยนกไอ้ยี่อยู่มันงอกงี้สัตว์กูดูคนกะเฮ้ยยิงมันพยายามรถขึ้นมาดูดิรถบอสรถบอสมันพยายามขึ้นมา
นี่ไอ้นกพวกเนี้ยนะ
อ๋อหน้าไม้ทอง
เฮ้ยทำไมทองเฮ้ยมันมาแล้วก็รถเชี่ย
อัดก่อนแป๊บนึง
ไหน ข้างหลังข้างหลัง
ตัวเอง
มาแล้ว
เฮ้ย เชี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงทำอะไรเนี่ย
โอ้ย
เข้ามาทำไม ไอ้เย้ย
โอ้ย
หามุมก่อนหามุมแป๊บ
อ้าวโดนจริงเหรอเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ขับรถลงมาเลยโคตรเหี้ยเลย อะไรพี่
ผมจะขับชนมันนะพี่แต่ว่ามันเลย
เฮ้ย
ไปเวท
เฮ้ยกูต้องคุมป้อมปืนให้ละ อืมอืม
ไปไหนวะ
อืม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 
มัน
โอ้โหรถไอ้รถเหี้ยนี้ก็ลงอยู่แล้วเนี่ย
เอ้า
อืมอืมอืม
รถบอสร่วงรถบอสร่วง
อืมตาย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 เอาเชี่ย
เอารถบอสเกียร์ รถบอสเกียร์
ระเบิดโล่มันยิงเข้ามาได้พี่
เจอเลย
อืมอืม
เอา
<laughs> เฮ้ยจะระเบิดแล้ว
รถงอก ละ
อย่าคันเดียวพอนะรอบเนี้ย
งั้นไปยุดลงนี่นะ ไปเอารถยิงมันกัน
คือมึงต้องหาปืนให้ได้ชินแล้วเวลามึงยิงรถมันจนเกาะหมดใช่ไหมเมกาโลดอนจะลงรถมาไปแล้วจังหวะนั้นอ่ะมึงจะขโมยรถมันมาขี่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ใครมา
แล้วรถมันมายิงมันได้
ใครมาเป็นคนยิงให้ประยุทธ์ก็ได้นะ
เอองั้น
เฮ้ยมีคนนะ
ผมมาแล้วพี่ผมมาแล้ว
ได้ได้
เฮ้ยชินดู glider กูดิ
ก็จะมีคนลงอ่ะมันจะมาแย่งรถเรา
อ๋อมึงไปตรงนู้นเลย
ลงมาแล้ว
เดี๋ยวผม แย่แล้ววะแย่แล้ววะแย่แล้ววะเฮ้ยพี่ เขาบอกมาเอาพี่มันขึ้นรถดีก็พี่แล้ว
เฮ้ยมันมีคนขึ้นแล้ว
กับใครวะ
หมอใช้สูตรนั้นหมอใช้สูตรนั้น
ผมไปลุมตีมันพี่ผมมาแล้ว
พี่มายุผมอยู่กับใครไม่รู้ครับเนี่ย
ไหน เฮ้ยพี่มันนะ
หมอลง
เออ
ลงแล้วตีแล้วขึ้น
เหี้ยอะไรนี่
และเล็งไปที่มัน
ไปได้พี่ผมตีมันอยู่ เฮ้ยตีนกลงได้ด้วยพี่ เฮ้ยผมตีมันอยู่พี่ ไอ้มันตายมันจะตายมันโตแล้วมันโกรธแล้ว เฮ้ยผมกดค้างอยู่พี่กดค้างอยู่
หมอ
มาดีสัตว์
มันลงไปแล้วมันลง
เอามงฮัลโหล
หมอยิงมัน
หวัดดีเพื่อน เออ
ยิงมัน
ช่วยด้วย
แป๊บนึง ล้ม
หมอยิง รถข้างหน้าแล้วเนี่ย
แล้ว
ชินมึงนั่งรถกับใครอ่ะ
กูนั่งรถกับใครก็ไม่รู้
ยิง ยิง
เฮ้ยพี่เข้าไปใกล้มัน
อ๋อ แม่งแรงยิงประยุทธ์
ปืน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 
เฮ้ย
อ๋อ
กูจะล้มมันไปกูจะล้มมันไป
ชินมึงชุบพี่ประยุทธ์ก่อนดิ
มึงจอดให้ยิงเลย
ใจเย็นดิมึงอย่าเพิ่งเข้ามาเด้อ
สู้มันสู้มัน
นึกว่ามึงจะไปเลย
กูไม่รู้จะทำ
ไอ้ยิง
หมอโดนลากไปคนเดียวมั้ง
ผมจะให้มันสู้กับบอส
เฮ้ยพี่ปืนใหญ่มาปืนใหญ่
ให้สู้กับรถบอส
เอานี่ปืนใหญ่นี่หว่า
ไปช่วยหมอ
เทอร์โบได้นะคันเนี้ย
ไม่อยู่ไกล
นี่
เป็นยังไง
แต่ผมกำลังหลอกใช้มันอยู่ทุกคนผมกำลังหลอกใช้มันอยู่ ยิงยิงยิง
ล้ม
ทำไหมพี่
ล้มแล้วซ้ำ ล้มซ้ำ
ถอยไปสัตว์ ขอบใจมากไอ้หนู
ได้แล้วเหรอ
ได้รถแล้วเหรอ
กูได้รถแล้วไอ้กูกำลังหนีมัน ไอ้กูไปแล้วเว้ยเย้า
เฮ้ยแต่เราอยากเราต้องเอาของ เฮ้ย
พี่มาขึ้นรถผม ขึ้นรถผมขึ้นรถผม
อ้าว
รถผม
มา
ขึ้นรถด้วย
มาขึ้นมาขึ้นมา
เอา
ยิงมัน ยิงมัน
มึงรู้ว่าคนที่ขึ้นรถกับกูอะกูหลอกให้มันยิงบอสให้อะ
ยิง ยิง
แล้ว
ยิง
พอยิงบอสตายใช่ไหมกูขับรถแว้นให้รถมันไปไกลอะ
ยิง
แล้วกูก็เลยขึ้นรถมาเลยอะ
ยิง เฮ้ยเฮ้ย
ร้อนอยู่พี่
เฮ้ย
ร้อน
เอา
ไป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 
แล้วมึงรู้ว่าคันนั้นกูยิงล้อได้วยสัตว์กูดีเหี้ยเลย
เอา เออ
เฮ้ยจะเข้าวงก่อนไง
เฮ้ยไปไหน
เอ๋
ไม่ใช่กูนะ ไม่ใช่กูนะ
กูคุมปืนมหาปลัยอยู่เอ้ยใครจะคุมปืนมหาปลัยบ้าง
นี่อะไรกูลงรถแล้วสัตว์
มันเหลือมันเป็นเศษลูกหนึ่ง
เฮ้ยรถ
ฆ่ามัน
มารถมา
เฮ้ยไปเลย
ไอ้เหี้ยไม่เอา
ยิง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 
ไม่อยากยิงไอ้เหี้ยนี่
ต้องยิงต้องยิงแล้ว
ระเบิดเต้นระเบิดเต้นเออนั่นแหละ ยิง ยิงมัน
เต้นไปอีกมึงอะเต้นต่อ เอา
โอเค
เอาไอ้เชี่ยนั่น
หมดเลยสัตว์
ไอ้วะไอ้เหี้ย อาร์เทมิสอาร์เทมิส สวย
อยู่บนรถกับมันอยู่บนรถกับมัน
มีคนขับ ทำไงดีอะ
มันแต่คุมปืนผมคุมปืนอยู่
โอ้ย
อืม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 
อ้าวล่วง
อืม
ได้แล้วหมอไปยุดเล่นสูตรนั้นละ
อืม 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 ส่วนอะไรพี่
สุดแล้วเราเหี้ย
ตีมันลงรถไปแล้วอันนี้ไปยุดขับ หมอยิงมัน
โอเคโอเค เฮ้ยมันอยู่เหรอ เฮ้ยทุกคนระวัง
มีคนจริงอยู่ไอ้คนทุบ
ว้าวว้าว น่ากลัว
ยิงมัน ยิงมัน
ที่พวกเต้นไม่อยู่ในวันนี้
จะระเบิดแล้วจะระเบิดแล้วจะระเบิดแล้ว
เออกูปาโดนตัวเอง
ปกป้องปกป้องปกป้อง เฮ้ยมันไปหาพวกแล้ว ระเบิดระเบิดแล้วพี่ มันจะเปลี่ยนคัน
มันไม่รู้หรอว่าคันนั้นล้อแตก
อ้าวยอม
เฮ้ยมันยอมมันยอมมันยอม
ยอม
<laughs> มันยอมแล้ว
ที่
<laughs> ขี้แตกไปแล้วมึงไงเชี่ย
น้ำหน่อย
ตาย
ยอมแล้วเหรอจ๊ะ
ยอมได้เหรอ
ตรงนี้มี
หมอที่
จ๊ะ
ที่ซ่อม
ซ่อมรถ
เฮ้ยที่ซ่อม
ซ่อมรถ
เมื่อกี้มี เฉียเอ้ยอันนี้แล้วกัน
พอรู้สูตรนั้นเล่นสูตรนั้นกับคนอื่นแม่ง
<laughs> ไอ้สุตีมันจะตายในรถเลยเหรอ
ใช่แม่งขึ้นรถเราเราก็ต้องหวดมัน
ขึ้นมาขึ้นมาฟุกขึ้นมา
วงบีบไรเหี้ย
กูยิงเอง
เดี๋ยวหมอจะเล่นสายซ่อม
ผมไปสายซ่อมผมไปสายซ่อม
โอ้
เอาฟุกขับเหรอ
มาเลย
ก็นั่นน่ะสิ ขึ้นมาแล้วกูเปลี่ยนที่นั่งไม่ได้เนี่ยประเด็นน่ะ
กูไม่ชอบยิง
กูไปสายฮิวรถเองไอ้เหี้ย
ไปไม่ชูข้างหน้าวะ
ไอ้ที่ซ่อมรถผมจะหมดแล้วว่ะ
เหลืออยู่สี่คนไหนเนี่ย
เราต้องหาตัวการที่จริงอ่ะ
เฮ้ยมันเกิดอีกแล้ว <laughs> บอกตัวเอสเเลย
นี่ขวาเดี๋ยว
เฮ้ยนั่นไง
ไอ้นี่บอทอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยมันฮิวเพื่อนอยู่มันฮิวเพื่อนอยู่
เอาบอทนี่
นี่ไงมันชุบอยู่มัน
นี่ตัวนี้จริง
อ้าวเรียบร้อยเพื่อนแตกไอ้สัตว์ เออ
ตัวนี้แหละต้องฆ่าตัวนี้ผมว่าชัวร์
ฆ่ามันฆ่ามัน
มันดิ ไม่มีหน้าไม้เลยว่ะ
เราฆ่ามัน <laughs> เฮ้ยตัวซ้ายกำลังฟาร์มอยู่เฮ้ย เฮ้ยนี่นะ
เอ้า
ตีตี ชิ้นชิ้นเอาระเบิดระเบิด
แตกก็แตก
ไอ้เหี้ยถนนโลกันที่ไหนเลยตอนเนี้ย
หมด แตกไปแล้ว
เฮ้ยทุกคนเป็นถนนโลกัน เฮ้ยสวยสวยเนี่ยเหรียญมัน
โอ้เฮียตีมง
เฮ้ยอย่าให้มันเก็บเหรียญอย่าให้มันเก็บเหรียญมัน มันล้มอยู่มันล้มอยู่ เฮ้ยแค่นี้เราก็ชนะแล้ว
อยากได้หน้าไม้จังเลยอ่ะทำไมกันนะเอ้ยนี่มีคนยิวแชมเปญ
ผ่านออก เฮ้ยมีคนฮิวอยู่ ทำร้ายทำร้าย
โดดไปแล้วโดดไปแล้ว
เฮ้ยเชี่ย
เฮ้ย
เอ้าไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาเอารถหนีรถหนี
เฮ้ยรถ เรา
เหี้ยอย่างเหี้ยเลย
เจอระเบิดเต้นไอ้เหี้ย
<laughs> เอารถมึงไปนอกวงไงเฮีย
รถเราหายโอ้
จะเล่นเดมาเซียกับฉันเหรอ
เออไอ้เหี้ย
เฮ้ยทุกคน มาดิเฮีย
เฮ้ยเล่นสูตรนั้นละกัน
เฮ้ย <laughs> ขามัน
เดมาเซีย เอมาเซีย
นี่รถเรานี่รถเราเต้น
ไอ้เจ้ย กูจะ
ขึ้นแล้ว
เหี้ยอะไรสัตว์
กูขึ้นแล้วกูขึ้นแล้ว พี่ยุทธมาคุมหน่อย นี่รถคันนี้คันนี้คันนี้
ไอ้เหี้ยมันอยู่ในนี่มันอยู่ในนี่ทุกคนมันอยู่ในนี่ มันมีคนกำลังชุบเพื่อนอยู่ มันอยู่ในโรงนามันชุบเพื่อนตรงนี้แล้วอยู่ในโรงนาเนี่ย
เกียร์โยพ่อเกียร์โย ไอ้ว่าไอ้ว่าเด็กกับรถวะ
ไอชินกลับเข้าวงไอ้เหี้ย
กูยิงปืนมึงกับขับไอ้สัส เมื่อกี้มึงขับกูยิงปืนอยู่
ไอ้เหี้ยระเบิดเต้นนี่แม่งเหี้ยชิบหายเลย
เอ้ ยแล้วกูไม่มีเลือดเลย
จากไรชิบหายเลยระเบิดเต้นเหี้ยเนี่ย
โอ้ย
นั่นแหละ
สัตว์
โอ้ย
พวกตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
โอ้ย
ฮะ
นี่ข้างหลัง
พี่ยุทธสปายแวร์ไหม
เอ้ย
ใช่สุดสปายแวร์อีกเดี๋ยว
เอ้ยช่วยโต
โอ้ย
กูดูพี่ยุทธนี่พี่ยุทธหนีตายอ่ะพี่ยุทธหนีตายแต่บูบี้ไอ้สัตว์
โอ้ย โอ้ย
พี่ยุทธ พี่ยุทธอยู่ไหนวะ
โอ้ยไม่มีไม่มีแล้ว
ไปหาพี่ยุทธ
ไอ้พี่รถขวา
พลังงานหมด
ไอ้ข้างบนข้างบนอยู่ข้างบน มันยิงปืนอยู่นั่นน่ะตรงนั้นน่ะไอ้พี่
ไอชิน
ไอ้จีกูปืนไอ้เหี้ยไม่ได้ขับรถ
ไอ้เหี้ยมั่วชิบหายเลยเหี้ย
เหลือกี่ตัว
ไอ้พี่
โอ้ย
พี่คือรถมา
โอ้ยแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยหนีตาย The Movie จริงเหี้ยวิวยุทธ หนีตาย The Movie
มันจะมาติดรถเรา
ไอ้นี่ยังอยู่ปะเนี่ย
ยังอยู่อยู่พี่
โอ้ย
แตกแล้วแตกแล้ว
พี่ยุทธก็แตกอะไร
พี่ยุทธแตกแล้วว่ะ
มันอยู่ข้างบนน่ะไอตัวใช้รถอะ
มันอยู่นอกวงอยู่นอกวงจิมขับเข้าวงอยู่นอกวงเพื่อน
ชินขับไปก่อน
อะ
ไปช่วยพี่ประยุทธ์ก่อน
control นะ control ย้ายที่ ขับไปก่อน มึง
กูไปเลย
อุ้ยไอ้เหี้ยมันสไลด์ชนผมเข้าไป
อยู่ในรถไปอยู่ในรถนะ
ตายทีละคนสอง
อย่า
กูขึ้นมา
คนวะ
ไป
กูปืน
มัน หนีไม่รอดหรอก ถ้ามันเหนื่อยก่อนนะมันก็
รถสองคนมันทำไม่ได้เหรอหมอ
เฮ้ยทางซ้ายทางซ้ายระวัง นั่นน่ะเขียวคันเขียวคันเขียว
อ้าวแตก ไม่ได้ไม่แต่งไงน้อง
อะไรพี่
โหเลือดแต่ละคน <laughs> เลือด
รถสองคันทำไม
ไอ้รถสองคนนะมันใช้สูตรนั้นไม่ได้เพราะประยุทธ์กดขึ้นไปปุ๊บมันไม่นี่เลย
มันเหมือนขึ้นรถได้เฉยเหรอ
มันขึ้นไปมันเป็นบังคับปืนอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ถ้ามันผม
แล้วเราตีไม่ได้อะ
ชินอย่าให้มันขึ้น มันขึ้นแล้วไอ้
ใช้สูตรนั้นไง
มึงพาไปนอก
เหี้ย
ถ้ามันขึ้นใช้สูตรนั้นใช้สูตรนั้น
มึงพาไปนอกวง ไปที่สุดนั้นมึงขับรถแว้นออกไปนอกวง
พาไปนอกวงเลย
ติด
ติดในตันแล้วไปนอกวงเลย
ในตันนอกวงแล้วลงรถลงรถลงรถ
เอ้า
แตกกันหมด
เลือดมันเยอะกว่า